น้ำปลาหวานจ้า รอสะเดา ทีนี้พี่ติ๊กก็จะมาเจียวหอมซอยกับกระเทียมซอย เจียวไฟอ่อนๆ พอใกล้ๆจะเหลืองพี่ติ๊กก็ใส่พริกแห้งลงไปทอดด้วย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทอดหลายครั้ง ทอดครั้งเดียวจบไปเลย เพื่อความรวดเร็ว <laughs> ฉบับพี่ติ๊ก เหลืองนี้แล้วก็ตักพักไว้ แต่ทำแบบไหนไม่รู้แต่พี่ติ๊กทำแบบเนี้ยถนัดแบบเนี้ยน้ำมะขามเปียก คั้นเอาแต่น้ำ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก หรือว่าน้ำตาลมะพร้าว แล้วแต่จะเรียก ชอบแบบไหนปรุงกันแบบนั้นนะจ๊ะ กินใครกินมัน ใส่กะปิไปหน่อยนึง พี่ติ๊กชอบแบบเนี้ย ปรุงรสสักหน่อย ผงปรุงรส นี่ผงนัว ผงวิเศษ มาชิมกัน โอเค ใช้ได้แล้ว เราก็ใส่หอมเจียว พริกเจียวไว้ เสร็จแล้วก็พี่ติ๊กก็จะแบ่งเอาไว้ กินไม่หมดจะใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อน อันนี้ไว้กินก็ตักใส่ถ้วย ประมาณนี้จ้ะ น้ำปลาหวาน รอผักชี เอ้ย รอสะเดา ตอนนี้พี่ติ๊กมีผักชี จะกินผักชีน้ำปลาหวาน พี่ติ๊กก็จะเอาปลาหางแข็งมาย่าง แอม แอมกับน้ำปลาหวาน ไอ้ที่ดำๆนี่เกล็ด เกล็ดเขานะ ไม่ใช่เนื้อ เดี๋ยวเวลาเราจะกินเราก็ลอกเกล็ดเขาออกก็เห็นเนื้อไม่ไหม้จ้ะ มาจ้า มาจ้า น้ำปลาหวาน กินกับผักชีไปก่อนนะ ตอนนี้รอสะเดาอยู่จ้า